สื่อจีนฉุนชัยชนะของไทยที่ทำให้จีนต้องอับอายไปด้วย เตือนทุกทีมไทยคือทีมประหลาดที่ชอบทำลายศักดิ์ศรีทีมใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมชัยชนะของสาวไทยในนัดนี้ครับสะเทือนไปถึงสื่อจีนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวครับไม่รู้ว่าทำไมมันช่างประจวบเหมาะอย่างนี้ครับฟ้าลิขิตอีกแล้วหรือเปล่าครับที่พวกเขาต้องมาแพ้แคนาดาด้วยสกอร์เดียวกันเลยครับแพ้ไป3-2 เซตแพ้คาบ้านด้วยครับแล้วมันก็ช่างบังเอิญเหลือเกินครับไทยเราครับก็เอาชนะเจ้าภาพทีมยักษ์ใหญ่ที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกับทีมชาติจีนอย่างทีมชาติโปแลนด์นะครับชนะไป3-2 เซตคาบ้านเหมือนกันครับไม่รู้ทำไมมันช่างบังเอิญขนาดนี้ครับเรื่องราวนี้ครับทางสื่อจีนเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะครับเป็นคนรายงานไว้เองด้วยเกี่ยวกับชัยชนะของไทยเราที่เขานะครับได้นำมาเปรียบเทียบบอกว่าการแพ้ของโปแลนด์ครับเหมือนการแพ้ของทีมชาติจีนเลยครับอีกทั้งครับก็ยังได้ชื่นชมไทยด้วยนะครับบอกว่านี่คือสัญญาณเตือนทุกทีมที่เป็นทีมหัวแถวระดับยุโรปครับว่าไม่ควรประมาททีมชาติไทยครับเพราะว่าตอนนี้ครับทีมชาติไทยได้ทำลายศักดิ์ศรีทีมระดับชั้นนำอย่างโปแลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าสื่อจีนครับทั้งรักทั้งเกลียดนะครับจะชมก็ชมไม่เต็มที่ครับจะด่าก็ด่าไม่เต็มที่เรื่องราวนี้ครับทางสื่อจีนเขาก็ได้รายงานได้วิเคราะห์เอาไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับโดยทางสื่อจีนครับเขาก็ได้รายงานไว้ว่าชัยชนะ3-2 เซตของทีมที่แข็งแกร่งของทวีปเอเชียได้สร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ไปทั่ววงการวอลเลย์บอลจากการที่ไทยเอาชนะโปแลนด์ซึ่งก็ดูเหมือนการแพ้ของทีมชาติจีนที่เกิดขึ้นคาบ้านกับทีมชาติแคนาดาไป2-3 เซตเช่นกันท่ามกลางการแข่งขันอันดุเดือดของวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบแรกพลังแห่งเอเชียได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมโดยทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่สามารถเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์ไป3-2 เซตและได้ทำลายศักดิ์ศรียักษ์ใหญ่แห่งยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยเกมที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้คู่ต่อสู้คนอื่นได้รับคำเตือนอย่างน่าตกตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัยความพ่ายแพ้ของโปแลนด์ครั้งนี้เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆเพราะก่อนหน้าเกมนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนซึ่งสวมเสื้อสีขาวก็ประสบความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติแคนาดาด้วยการเล่น5เซตเช่นกันคะแนนอันดับโลกของเราถูกหักไปมากกว่า8คะแนนและโปแลนด์ก็ถูกหักไปมากกว่า9คะแนนซึ่งความพ่ายแพ้ของทีมชาติโปแลนด์ก็เป็นการจำลองความพ่ายแพ้ของทีมชาติจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากสถิติโดยรวมของทั้ง2ทีมหลังเกมทีมชาติโปแลนด์ช่างเหมือนกับทีมชาติจีนที่ทีมที่พ่ายแพ้ให้กับทีมที่อ่อนกว่ากลับมีสถิติเกมรุกที่ดีกว่าและก่อนหน้าการแข่งขันทั้งสองทีมก็มีความมั่นใจว่าทีมตัวเองจะสามารถเอาชนะทีมที่มีอันดับต่ำกว่าได้อย่างง่ายดายโชคดีที่สถานการณ์ของเรายังดีกว่าทีมชาติโปแลนด์ส่วนการเล่นอันสุดยอดของทีมชาติไทยก็ต้องบอกว่าในเกมนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่มีนักวอลเลย์บอลอย่างชาชูออนนัดนี้เธอกลับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยทำได้เพียง5แต้มเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามวิภาวีสีทองกลับทำไปถึง17แต้มจากการกระโดดตบถึง32ครั้งและนัดนี้ก็ดูเหมือนว่าอัชราพรเธอก็จะดูเข้าใจในระบบการเล่นและมีความมั่นใจมากขึ้นส่วนพิมพิชยาก็ทำได้10แต้มรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆที่สามารถทำแต้มได้อย่างทั่วถึงและอีกหนึ่งสิ่งที่ช่างบังเอิญและเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ คือการที่วอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์นั้นได้ใส่เสื้อสีขาว ซึ่งจริงๆแล้วทีมชาติจีนส่วนใหญ่จะใส่สีเหลืองแบบดั้งเดิม แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน ที่การพ่ายแพ้ของวอลเลย์บอลจีนก็ใส่เสื้อสีขาว และหวังว่าหลังจากนัดนี้ทีมชาติโปแลนด์และทีมชาติจีนจะมีผลงานที่ดีขึ้น และต้องเล่นกันอย่างเต็มที่ และนี่ก็คือรายงานจากทางสื่อจีนนะครับที่ได้เอามาเปรียบเทียบกันเลยครับว่าการแพ้ของเขานั้นเหมือนการแพ้ของทีมชาติโปแลนด์ แถมก็ยังบังเอิญใส่เสื้อสีขาวเหมือนกันอีกครับ ก็น่าแปลกเลยทีเดียวครับ ไทยกับจีนครับมักจะมีอะไรเชื่อมโยงกันอยู่เสมอครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับเนี่ยครับอาจจะฟ้าลิขิตอีกแล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับที่ไทยเราเอาชนะไปแล้วคว้าแชมป์เอเชียไปดูเหมือนว่าทางจีนก็จะเครียดแค้นอยู่เหมือนกันครับ ได้ประกาศออกมาเลยครับว่าเจอกันที่เอเชียนเกมครับเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเขาจะไม่พ่ายแพ้อีกครับมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ตอกย้ำถึงความยอดเยี่ยมของนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับมีนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับติดอยู่ใน top 10 สถิติยอดเยี่ยมคัดโอลิมปิก 2024 ครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และซึ่งนั่นครับก็ไม่ใช่ใครครับ นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีครับทำสถิติติด top 10 นักกีฬายอดเยี่ยม โดยติดอันดับ 8 นะครับในสถิติ Best Receiver หรือการรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมโดยสถิติสำเร็จถึง 25 คะแนนผิดพลาด 4 พยายาม 64 และค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ครับ 6.25 สำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ 26.88 มีคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ 93 คะแนนเนี่ยนะครับสุดยอดเลยจริงๆครับ ก็ต้องบอกว่าการรับลูกเสิร์ฟนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ ในการเจอทีมระดับโลกครับเนี่ยครับคือความเขี้ยวของระดับโลกครับแอดว่าทุกทีมนะครับเขาก็คงเห็นจุดบอดนี้ครับก็พยายามจี้จุดมาที่บุ๋มบิ๋มครับเสิร์ฟมาที่บุ๋มบิ๋มแต่กลับกลายเป็นว่าเนี่ยครับคือการพัฒนาที่ถือว่าสุดยอดจริงๆครับตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจะครบเครื่องแล้วครับ up skill ขึ้นมาเพิ่มแล้วครับสำหรับบุ๋มบิ๋มที่ก่อนหน้านี้ครับก็เป็นที่พูดถึงว่าบุ๋มบิ๋มชัชชุอรของเราครับก็มีการพัฒนาลูกเสิร์ฟมีการซ้อมครับเพิ่มความรุนแรงของการเสิร์ฟและก็ตอนนี้ครับเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างครับการรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมที่เนี่ยครับตัวเลขครับบ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าชัชชุอรของเราครับได้พัฒนาเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างแล้วครับสุดจัดเลยครับสำหรับบุ๋มบิ๋มและมากันที่เรื่องราวนี้ครับคืนนี้ครับไทยเราต้องชนะอย่างเดียวครับกับการเจอสโลเวเนียซึ่งจากสถิตินะครับก็ไม่เคยเจอกันเลยครับสโลเวเนียครับตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 28 ของโลกมีอยู่ 133.44 คะแนนและผลงานที่ผ่านมาครับก็แพ้รวดเลยทีเดียวครับเริ่มต้นจากการแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตแพ้อิตาลีไป 0-3 เซตและดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มเก็บเซตได้จากสหรัฐอเมริกาแพ้ไป 3-1 เซตและล่าสุดครับเจอกับทีมชาติเยอรมันครับพวกเขาสามารถเล่นได้ถึง 5 เซตก่อนที่จะพ่ายแพ้ไปแบบหวุดหวิดเลยครับซึ่งก็ต้องบอกว่านัดนี้ครับสำคัญจริงๆครับไทยเราต้องชนะอย่างเดียวครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนเพิ่มให้ได้มากที่สุดจากทัวร์นาเมนต์นี้นะครับและแอดก็มีข้อมูลนำมาฝากด้วยนะครับหากว่าทีมชาติไทยของเราครับสามารถเอาชนะพวกเขาไปได้ 3-0 เซตจะบวกถึง 5 คะแนนเลยทีเดียวครับและถ้าหากเอาชนะไป 3-1 เซตครับบวก 3.08 เอาชนะไป 3-2 จะบวกนิดเดียวครับ 0.8 แต้ม แต่ถ้าแพ้นี่เรื่องใหญ่เลยทีเดียวครับ ถ้าแพ้ไป 0-3 เซตครับ จะลบถึง 12 คะแนนเลยทีเดียว มีโอกาสร่วงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเรานำเบลเยียมอยู่แค่ประมาณ 2 คะแนนเท่านั้น หากเราแพ้ไป 1-3 ครับ ก็จะลบถึง 10 คะแนนเลยครับ หากแพ้ไป 2-3 เซตจะลบถึง 7 คะแนน เรียกได้ว่าเสียหายอย่างมากเลยทีเดียวครับ นัดนี้ต้องเก็บชัยชนะ และถ้าเป็นไปได้ครับ ต้องเอาชนะให้ได้ 3-0 เซตครับ อย่างไรก็แล้วแต่ครับ เราก็ไม่ควรประมาทครับ ต้องเล่นให้เต็มที่ เหลืออีกเพียง 3 นัดเท่านั้นครับที่เรานะครับมีโอกาสจะเก็บคะแนนสะสมก่อนครับ ตอนนี้ตุนคะแนนไว้ให้ได้มากที่สุดครับ โอกาสไปโอลิมปิกก็ยังพอมีอยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะยากอยู่ครับ แต่ก็เหลือวิธีเดียวแล้วครับ จากนี้ครับเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเลยครับ เอาละครับ คืนนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งตบสาวไทยของเราครับ จะพบกับสโลเวเนียครับ ถ่ายทอดสดกันเหมือนเดิมครับ ทางช่อง Workpoint แฟนๆรอลุ้นรอเชียร์กันได้เลยครับ 3 นัดที่เหลือเราต้องทำได้ครับ เราต้องเก็บชัยให้ได้ ร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์กันได้เลยครับคืนนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ